ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้กับผมกับดำอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้พามา ชมสวนลุงศักดิ์พันไม้นะครับ จำหน่ายพันไม้ทุกชนิดไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลนะครับ และไม้ยืนต้นนะครับ นี่เราเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นไม้ดอกนะครับ พวกต้นโป๊ยเซียนนะครับ ต้นเฟื่องฟ้านะครับ มีต้นไม้หลากหลาย ชนิด
และมีรถ
จำหน่ายนะครับผม อยู่ติดถนน เส้นเต่างอยนะครับ รถก็จะเยอะหน่อย บานชื่น
ถึงโอ้ยไม่เป็นไฟ
ทำมาเบิง โซนนี้เป็น พวกไม้ใบนะครับ ไม้ใบก็จะเยอะโซนนี้ คล้า ภูชลุนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกกระถางแล้วก็ดินปลูกนะครับ โซนไม้ใบนะ ดอกกุหลาบ เยอะแยะนะครับ ถ้าใครผ่านมาก็ แวะชมแวะซื้อกันได้นะครับผม เส้นทาง ไปเต่างอยนะครับ เส้นเต่างอยนะครับ สกลนครนะครับ ลุงศักดิ์พันไม้ครับ นี่ครับก็มีลูกค้าเข้ามา ชม อยู่นะครับ แวะ ซื้อแวะชมอยู่นะครับ โซนนี้เป็นโซนไม้สวนครัวนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็ไม้ผลนะครับ อันนี้พี่ซื้อต้นเฟื่องฟ้านะครับ หรือต้นดอกกระดาษนะครับ หลากสี ซื้อไปปลูกไว้บ้านครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พาแวะชม เพราะว่าร้านก็เป็นร้านเล็กๆนะครับ เพิ่งเปิดนะครับ ก็จะไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมหาเลือกต้นไม้กันนะครับ
กระถางที่สวย
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ